สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ผึ้งก็มีเมนูอร่อยๆมาฝากอีกแล้วนะคะ ขนมกุยช่ายดอกไม้สวยแล้วก็อร่อย ทำทานทำขายได้เลยจ้า ขนมกุยช่ายนะคะ ที่ใครๆก็ชอบ วันนี้แม่ผึ้งมีสูตรแบบง่ายๆมาทำด้วยกันเลย แม่ผึ้งจะใช้ใบกุยช่าย สามร้อย กรัมค่ะ หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็นำมาปรุงรสด้วยน้ำมันพืช สอง ช้อนโต๊ะ นี่นะคะใส่ลงไปเลย ตามด้วยน้ำตาล หนึ่ง ช้อนโต๊ะจ้ะ เกลือนะคะ ใส่ลงไปเล็กน้อยจ้ะ แม่ผึ้งใส่แค่ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชานะคะ เพื่อปรับรสชาติ แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ เพื่อความอร่อยเข้มข้น ต่อมาก็จะเป็นเบกกิ้งโซดานะคะ ที่เราใช้ทำขนมทำอาหารต่างๆ ตัวเบกกิ้งโซดาเราใส่ลงไปครึ่งช้อนชาจ้ะ จะช่วยทำให้ผักกุยช่ายของเรานะคะไม่เละ แล้วก็มีสีเขียวสดน่าทานแม้จะนำไปนึ่ง ผสมส่วนผสมทุกอย่างให้พอเข้ากัน ก็ได้ที่แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะพักในส่วนนี้ไว้นะจ๊ะ ต่อมาเราก็มาผสมแป้งกันเลย แม่ผึ้งจะใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ หนึ่งร้อย กรัม แป้งมัน หนึ่งร้อย กรัม แล้วก็เป็นแป้งข้าวเหนียวจ้ะ สี่สิบ กรัม น้ำที่ใช้ก็คือ หนึ่ง แก้ว อันดับแรกเราก็ค่อยๆผสมน้ำนะคะ ใส่ลงไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็นวดแป้งค่ะ ให้มีความเหนียวนุ่ม ยิ่งนวดแป้งนานก็จะทำให้มีความเหนียวนุ่มอร่อยมากยิ่งขึ้น แม่ผึ้งจะนวดประมาณ สาม นาทีค่ะ แล้วก็เติมน้ำที่เหลือลงไปนะคะ จะได้แป้งข้นๆประมาณนี้ นำไส้ที่เราปรุงรสไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปในแป้งได้เลยจ้ะ นี่นะคะ คนผสมพอเข้ากัน วันนี้แม่ผึ้งจะนึ่งขนมกุยช่ายนะคะ ในพิมพ์ดอกไม้สวยๆแบบนี้ ก็นำมาทาด้วยน้ำมันก่อนค่ะ เพื่อที่ขนมนะคะจะได้ไม่ติดพิมพ์ แล้วเราก็ตักขนมกุยช่ายใส่ลงไปในพิมพ์ สูตรนี้แม่ผึ้งทำนะคะ สำหรับพิมพ์ ห้า เซน ได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ชิ้นจ้ะ ในการนึ่งขนมกุยช่ายก็ตั้งน้ำให้เดือดจัดๆ รอเอาไว้ได้เลยจ้ะ ในการนึ่งเราจะใช้เวลานะคะประมาณ สิบถึงสิบสอง นาที ขนมกุยช่ายที่สุกแล้วก็จะมีสีที่ใสแบบนี้นะคะ แป้งจะใสแล้วก็ผักก็จะสีสดแบบนี้เลยค่ะ กลิ่นหอมน่าทานนะคะ แล้วก็ใบกุยช่ายแน่นๆแบบนี้ ทำเองอร่อยที่สุดเลยจ้ะ ต่อมาเราก็มาทำน้ำจิ้มสูตรง่าย แล้วก็อร่อยมากๆเลยจ้ะ แม่ผึ้งจะใช้ซีอิ๊วดำหวาน สอง ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชู สอง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย สอง ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า สอง ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เกลือเล็กน้อยนะคะ แค่ปลายนิ้วใส่ลงไปเลยจ้ะ น้ำจิ้มเริ่มเดือดแล้วจ้า ปล่อยให้เดือดนะคะ จัดๆ ถ้าใครชอบข้นก็เคี่ยวไปอีกสักครู่หนึ่ง ก็ได้ที่แล้วจ้ะ เมื่อขนมกุยช่ายเย็นก็สามารถแกะออกจากพิมพ์ได้โดยง่ายเลยจ้ะ เพราะว่าเราได้ทาน้ำมันไว้ก่อนที่จะนำไปนึ่งนะคะ ขนมกุยช่ายดอกไม้สวยของเราน่าทานมากๆเลยจ้ะ แป้งเหนียวนุ่มหอมอร่อย แล้วใบกุยช่ายที่เราใส่ลงไปนะคะ แบบล้นๆเต็มๆเลยค่ะ สูตรนี้ทุกท่านสามารถทานแบบนึ่ง หรือจะนำไปทอดให้กรอบนอกนุ่มในก่อนก็ได้นะคะ รับรองเลยว่าอร่อยทั้งสองแบบเลยจ้ะ มาลองดูวิธีการแพ็คอย่างไรนะคะ ให้น่าทานแล้วก็ทำขายง่าย แม่ผึ้งก็จะใส่เป็นกล่องแบบนี้นะคะ กล่องใสแบบนี้ดูทันสมัยแล้วก็น่าทานค่ะ ใส่น้ำจิ้มลงไป นี่ค่ะ ปิดฝาแล้วก็อย่าลืมติดโลโก้ด้วยนะจ๊ะ ส่วนการแพ็คอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็สวยแบบไทยๆ งานใบตองต้องมาจ้ะ นำใบตองรองที่ก้นกล่องก่อนนะคะ แล้วก็ใส่กุยช่ายลงไป ใส่น้ำจิ้มแพ็คแบบนี้นะจ๊ะ ปิดฝาติดโลโก้ จัดส่งได้เลยค่ะ แม่ผึ้งหวังว่าทุกท่านจะชอบนะคะ คลิปการทำอาหารแบบง่ายๆ สไตล์ครัวแม่ผึ้ง อย่าลืมกด subscribe ติดตามทาง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ